Catch 'em all.
บ่วะ มันเล่นน้ำบ่ นำกัน ไปนำหมู่นี่แหละเด้อ เอาเอาอย่าอย่าอย่าญาดกัน โอ้ตะเลิดเว้ย นี่ปืนอิหยังเขาดู โอ้ ทดสอบมือเบิ่งเด้นี่ นานๆเทื่อมาเล่นเนาะบื้อนานๆเทื่อวันนั้นแหม <laughs> บ่แม่นว่านานๆว่าเราแบบว่าเราบ่ได้มาจับเทื่อหนึ่งนะแบบว่ามันห่างชั่วโมงไปจั่งซี้ มือมันจะเหนียวๆจักหน่อย เอ้ย เอ็ม โฟร์ หลายแต่วะ มีผู้ใดว่ายน้ำมาบ่ ได้ เอ็ม โฟร์ ฟรีมาใส่วะของ ของ ได้ เอ็ม โฟร์ ฟรีมาใส่สามมื้อ
สีหยัง
สีส้ม
สีส้มไสวะ
ก็บ่ค่อยงามปานใดเดะล่ะ
คือให้
ยังว่าอยู่ มันคือให้ มันไอ้ล็อกอินไหม ล็อกอินครบสามมื้อ
ถาวรคือ
โอ้เก้าวัน
ถาวรคืออยู่
เฮ้ยสามวันเราก็เล่นใช้พอเท่ๆ
ยืมเขาก่อนบัดของแท้ก็มา
ฮะ
ยืมเขาก่อนบัดของแท้ก็ออก
เออ เห็นแต่เขายิงดอก โอ้ เอ็ม โฟร์ อัพแหม จะบอกหยังให้เด้อ ตอนอ้ายเล่นน่ะ M M เอ็ม โฟร์ ไอ้ลายน้ำแข็งแหมที่มันอัปเกรดแหม อ้ายบอกหยังเด้อ อ้าย อ้ายแค่แล่น แล่นผ่านน่ะ แล่นไปอีกหินอยู่ข้างข้างกันนั่นแหละ แล่นผ่านหินไปข้างข้างกันน่ะ ยังคือแล่นผ่านซื่อเลยหินติดต่อกันนั่นล่ะ
คมเนาะ เอ็มโฟร์
โอ้ย ไอ้สายฟ้าขึ้นนำโตเราเลยเดะ ยิงเราทีหนึ่ง
บ่
เออ
มันช็อตเราเลยเลือดลดแต่
เออเป็นแบบขึ้นแบบสีฟ้าเลยอะ
แบบใด
เอ้ย มัน หิน หินมันก็อยู่ข้างๆกันไหม สองว่างแค่นิดเดียวไหม พอดีไอ้ ไอ้ ไอ้ไปแล่นผ่านเนาะ แล่นผ่านเข้าเดียวไหม โหเหลือจี๊ดเดียวอ่ะ โอ้โห จนเจ้าของก็เหลืออีก เหลืออยู่สองตัวพอดี เขามาเป็นตีเนาะ มันไกลกับใครเว้ยก้อนหินติดกันสองว่างน้อยเดียวนึงไหม แล่นผ่านมา โอ้ สายฟ้าขึ้นน้ำโตเลย ตกใจเบิดนึกว่าแต่มัน เจ้าของบ่เคยโดนพวกนี้ยิงเนาะ ยิงเข้ามาทีหนึ่งเลย โอ้ เออ เอา อย่าหาว บอทนี้ต้องเป็นของข้า นี่ มี มีคนอยู่วะ ผู้ใดยิงแฟร์วะ เฮ้ยเฮ้ย อืม เอาไม่ยิงมือเหิงวะ อู้ลอยนัดวะ เอ๊ะ เอ๊ะ มันยิงมือเหิงวะ ว่าอยู่เสียงคิดผู้ใด นั่นน่ะนะ โอ้ย เจ้าของข้าแต่ หมู่มันพากันหูเลย แต่เจ้าของบ่หูเลย มันยิงแฟอยู่ไกลๆแม่ของ เอ้ย มันเคาะวะ หลบก่อนหลบก่อน เจ้าของแลนยิงบอสเสยเนาะ บ่หูเรื่องหูราวข้าแต่เว้า เข้ามาใกล้ๆเฮาเบิ่ง โอ้สงสัยมันแยกกันมาวะ ตีเดียวกันเนี่ยเลย เนาะ เก็บอีหยังวะ เอาหายไปไสวะ เก็บยังวะ โอ้ เก็บ โอ้ ปะ เข้าไปซอยหมู่ ไปซอยหมู่ก่อน นี่ไงบอกเคาะนี่ก็เคาะดีจัง เดี๋ยวเราออกไปล้างเขาดีกว่า เอาหมูมันไปเก็บก่อน นี่มันเคาะอยู่ไกลๆนี่ นี่น็อกหนึ่ง หกตัวนั่น เฮ้ยหมูมันมาวะ อืม เขาชาร์จมอนี่เลยวะ ต้องชาร์จแล้วบ่ได้ชาร์จ ต้องชาร์จ ชาร์จชาร์จ หมุนมา โอ้ยเบอร์ตี้ครับเบอร์ตี้ อ้าวหมูหมูหมูล่มเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวไปซอยหมูก่อน อยู่ซื้อครับโอ้ยเกือบบ่ทันเว้ยเมื่อกี้นี่ เฮ้ยเบอร์เบอร์สองเบอร์สองถาก่อนครับ ถาก่อนถาก่อน ไม่ต้องเอามาดอกลูกปืนนั่น สวยสวยยิงก็บ่ได้ยิงวันนั้นแม่จกเอาจกเอาเลย <laughs> เอ็ม โฟร์ สายฟ้านะเมื่อกี้นี่ แต่บ่ฮู้ว่าสายฟ้าอีหยังนะ แล่นไปเอาปืนไอ้ไก่ยิงเขา ข้าแต่
เจ็บหนัก
โอ้ยบ่ข้าแต่เว้ากับของน่ะเมื่อกี้นี่
เว้าอิหยังก็บ่ได้ถามเลย
บ่ก็เขาเว้าเองแหม
เออ ข้าไปก่อน
อันนี้เขาอัดคลิปอยู่นี่ พุ่นน่ะมันยิงกันอยู่ข้างเทิงพุ่นน่ะ กล้าแล่นไปบ่ล่ะหมู่เอ้ยหมวกแดงย้านหมวกแดงหายบ่นั่น <laughs> แฮ่งแต่โล่งอยู่ หมวกแดง <laughs> เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ
อิหยังคือบ่ใส่กางเกง
โอ้โหอุ้ยมันคือยิงข้างหลังวะ
นั่นเด้มันยืนอยู่นั่น
เห็นอยู่เอ้า นี่หัวระเบิดบ่
หึมาแต่ไสอีก หมูมันมีหมูมัน มันหมอบมันหมอบ
อืมหัวเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ซอยแหน่ เดี๋ยวโอ้มาตีเลยตัวนี้
ตีซะเองอะ
เอ้ามันบ่ตายมันสิไปไสเฮ้ย
หมอบแล้วอีกตัวเจ้าของอยู่เนาะอยู่ใส่หมู
อืมแตกสองแล้ว
อีกตัวหนึ่ง
โอ้
แตกไว้จัง
ยังยังเหลือตัวหนึ่ง นี่เบิร์ตตี้
เยี่ยม โอ้โหแปดคิว
เฮ้ยเอ้ยหมูหมูมึงจะไปไส อยู่ซื่อดิ
อย่างข้างอยู่ทั่วที
มึงจะข้านดิเดี๋ยวเจอสไนน้ำกันนี่แหละเฮาเข้าหัวไอ้มันอยู่ข้างหน้านี่
เอาเหลือสองคนนะ
เอ้าก็มีสองตัวนี่แหละ โอ้มื้อนี้คือเข้ามือเข้าทางดีแต่ว่า
เอาไปเลยคนละสองกอง
มันมาอีกแล้ว
มันชอบแจก นะ
เออมันเข้าหัวดีเข้าหัวมันแตกเลยเด้อ มันจิบ่ว่าเขาโปบ่เนาะ
บ่ดอก ถ้าว่าผมเป็นคนสร้างเกมมึงตรวจสอบบ่เป็นมึงก็ เกินไปแล้ว
สโมกไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย สงสัยมันมีบ่หลายตัวดอกนี่ โอ้ยเก็บมันสโมกในหมู่เอ้ย บูก็บ่ได้ยิงแหมจกเอาจกเอาอันนั้นแหม โอ้หมู่กูคักแท้วะ
แผนกโด่งของอ่ะ
โอ้โห ตั้งแต่ตีแรกจนมาตีสุดท้ายนะ โอ้จกเอาจกเอาเลยว่ะหมู่กูกูเงินหลาย
โอ้เก็บเขาเก็บของเพื่อ
โอ้ยเนาะ คุณหกนี่จักสิยิงเป็นบ่ดุ
เพื่อ ยามทุกข์ยามยาก ใช่ มันอยู่นั่นแหละ บ่ซั้นมันก็หมอบ
โอ้โหแม่งไปบ่ได้เลยว่ะโล่งชิบหายเลย มันอยู่ฝั่งพู้น เดี๋ยวเจอ
คนละตี้บ่หรือตี้เดียวกัน
คิดว่าคนละตี้ เพราะว่ามันคือข้ามไปไวแท้ เฮ้ยแล่นแล่นข้ามสะพานมาแล้ววะ
แตก
อื้อหือ
มันแตกบ่
บ่บ่
มันหมอบเลยเด้ ช่วยคนละเทื่อเรา มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้ววะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยบอกว่ามาแล้วเพื่อนก็บ่ยิงเว้ย